ไปสนทนาถามกับรัฐมนตรีกระทรวงดีอีนะครับคุณประเสริฐ จันทรรวงทองสวัสดีครับรัฐมนตรีประเสริฐฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับท่านทราบแล้วใช่ไหมที่มี การเปิดเผยว่ามีข้อมูลของส่วนบุคคลคนไทยหลุดออกไป จากกรมพัฒนากิจการผู้สูงอายุเนี่ยเกือบยี่สิบล้านชุดข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงฮะท่านฮะ
คือจริงๆแล้วเราทราบมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราได้ตรวจพบตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ได้แจ้งกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ซึ่งทางกรมก็ยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ในนักดาร์กเว็บจริง
อืม
แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับข้อมูลที่อยู่ในการดูแลของกรม
อืม
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องเรียนว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าปริมาณลักษณะข้อมูลนี้มีจำนวนเท่าใด
อืม
แล้วก็ยังยังไม่พบการรั่วไหลของข้อมูลทางเว็บไซต์หรือถูกแฮ็กนะครับตอนนี้
ไม่พบการรั่วไหลเลยนะท่านนะ
ยัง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 ไม่ได้พบว่าการรั่วไหลว่า ว่าข้อมูลถูกแฮ็กนะครับ
คือยังไม่ได้ไม่ได้พบว่าถูกแฮ็กออกไป
แต่แต่ ครับครับแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เราจะได้ตรวจดูว่าเนี่ยมันรั่วไหลทางใดบ้าง
อืม
ทางแฮ็กนี่ไม่มีอาจจะมีการ มันมีคนที่ไปดูข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยซึ่งเราเรียกว่า
อืม
ดี พี โอ เนี่ย
อืม
อ่าแล้วต้องดูว่าเวลารั่วไหลออกไปทางไหน
อืม
นะครับ
อืม คือยังหาสาเหตุของการรั่วไหลไม่ได้ทำถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
เออแต่มอบหมายให้ไปดูแล้ว
ซึ่งในวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่า ครับในวันนี้เนี่ย ทางทางสกมชเนี่ย ซึ่งเป็นสำนักงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลทางไซเบอร์เนี่ย
อืม
จะร่วมกับ พี ดี พี ซี นี่เข้าไปตรวจสอบเอ้ยไม่ใช่วันนี้วันเอาวันนี้ฮะวันนี้เวลาบ่ายสองโมง
อืม
นะครับ
อืมอืม คือจะเข้าไปตรวจสอบว่ามันรั่วออกไปได้ยังไงถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ข้อมูลหลุดออกไปเนี่ยรู้แล้วตั้งแต่หนึ่งกุมภา
ถูกต้องครับ
แล้วแจ้งไปที่พมแล้ว
แจ้งแล้วครับแจ้งแล้ว
เออแล้วตอนนี้กำลังหาหาหาว่ามันหลุดไปได้ยังไงอยู่แล้วเราจะทำไงต่อครับเนี่ยท่านฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราพบแล้วเนี่ย เราต้องมีการทดสอบระบบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
เพื่อเป็นการป้องกัน
อืม
ว่าว่าจะต้องทำให้ระบบมีความมั่นคงปลอดภัย
อืมอืม
อันนี้อันนี้เป็นหน้าที่เราที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับ
ครับครับ คือดีอีก็จะเข้าไปช่วยพมดูแลถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นคนในเอาข้อมูลไปหรือเปล่าหรือผู้รับเหมาที่รับจ้างดูแลระบบเนี่ยรัฐมนตรีฮะ
วันนี้เนี่ยเราจะไปดูข้อมูลว่าว่ามันมันรั่วไหลทางใดนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเนี่ยการรั่วไหลก็มีสองลักษณะตามที่ผมได้กล่าวเรียนหนึ่งถูกแฮ็ก
อืม
สองเนี่ยก็คือมี มีการรั่วไหลโดยบุคคล
อืม
รั่วไหลออกไป
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ
อืม อืม อ่าวันนี้อาจจะได้ทราบรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะฮะ
ถูกต้องครับ
เออ
ผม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 ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า
เชิญแล้วเชิญนะเชิญนะ
มาตรการป้องกันในเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางด้านข้อมูลเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นมาตรการเกี่ยวกับการใช้คลาวด์ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคลาวด์เนี่ยที่มีอยู่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันของหน่วยงานต่างๆเป็นลักษณะต่างคนต่างทำนะครับซึ่งบางทีเนี่ยบางทีไม่ได้มาตรฐานก็มี
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเรียนว่ารัฐบาลนี่ขณะนี้มีนโยบายเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็คือเรื่อง Cloud First Policy เนี่ย
อืม
ซึ่งจะเป็นระบบคลาวด์ที่มีความมาตรฐานและมีความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลสูงมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีส่วนในการเข้าไปช่วยเหลือได้อีกทางหนึ่ง
อืมอืมอืมเรานี่เราเริ่มหรือยังให้
นะครับ
Cloud First Policy เนี่ย
อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
อืม ครับฟังจากทางคนทางฝ่ายค้านนะผมถามท่านดีตรงๆนะ เขาบอกว่าเท่าที่ดูการจัดซื้อจัดจ้างยังเป็นเรื่องหน่วยงานราชการต่างคนต่างทำและยังไม่ได้ใช้คลาวด์อย่างที่ควรจะเป็นที่ควรจะเริ่มแล้วเป็นยังไงฮะ
ครับ คือนั่นคืออดีตที่ผ่านมานะครับ
อืม
ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการแล้วให้ ให้ดำเนินการเนี่ยให้คลาวด์เนี่ยอยู่ในอยู่ในที่เดียวกันที่มีความมั่นคงปลอดภัย
อืม
นะครับเพราะนั้นได้สั่งการหน่วยงานกรมกองต่างๆไปแล้ว
ครับ
นะครับ
อืมอืม แล้วกำลังเริ่มทำไปในทิศทางนี้แล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับกำลังเริ่มทำครับ
เออ แทนที่จะอยู่กับที่แต่ละหน่วยงานแล้วถึงเวลาก็ต้องมาหาเอาหน่วยงานคนหลุดว่าจะแก้ยังไงอันเนี้ยเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วนะฮะ
ครับเริ่มแล้วครับเปลี่ยนแล้วฮะวันนี้ได้ได้ได้ให้นโยบายไปแล้วครับ
อ่า ครับมันก็จะสะท้อนออกไปเกี่ยวกับการลงทุนจัดซื้อจัดจ้างจะไปอยู่ที่กลางเลยนะถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็จะเป็นที่เดียวกันแล้วทุกคนมาใช้ที่เดียวกันนะครับซึ่งจะมีความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นมาตรฐาน
เออ เออ อืมอืมอ่ะเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเดินหน้าคือเขาบอกว่างบประมาณปีหกเจ็ดยังไม่เป็นอย่างนั้นก็คงจะบอกรัฐบาลปีหกเจ็ดรัฐบาลนี้ไม่ได้ทำถูกไหม
นะครับ ตอนนี้ท่านนายกได้ได้สั่งการเรื่องเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วบอกให้ชะลอนะครับแล้วก็
อืม
ควรจะมาดำเนินการในใน ใน รวมกันทั้งหมดนะครับ
โอ้ อ่ะเพราะฉะนั้นนายกสั่งการเป็นนโยบายแล้ว Cloud First Policy กรณีการจัดเก็บข้อมูลการดูแลความมั่นคงปลอดภัยให้มาทำเป็นข่าวกลางถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณยศครับ
แล้วจะเริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเอาอย่างนั้นนะ
ครับครับได้ครับถูกต้องครับ
อ่าส่วนปัญหาเฉพาะหน้าก็แก้กันไป
ครับวันนี้เนี่ยตอนบ่ายสองโมงเนี่ย เราจะมีการเข้าไปช่วยอีกทางหนึ่งที่กรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ
อืมอืมอืมอ่ะ
ก็ทั้งสองหน่วยงานเลยทั้ง ทั้งสกมชและ พี ดี ที ซี
อืม
จะเข้าไปดูทั้งหมดนะครับ
ครับครับเอ๊ะที่ผ่านมาเคยได้มือได้เคยจับได้ไหม
เคยจับได้ครับเคยจับได้ปกติเราจะมีการตรวจสอบตลอดนะครับ
อืม
ถึงแม้ไม่มียังไม่พบความเสียหายนี่เราก็จะเข้าไปช่วยตรวจสอบ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พบเหตุสิ่งผิดปกติหลายหน่วยงาน
อืม
แล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ
ไหนท่านยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยที่เป็นยังไง
ก็คืออย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำงานร่วมกับสมาคมประกันภัย
อืม
พอมีเหตุผิดปกติปุ๊บเราก็ทำงานร่วมกันเลย
อืม
ทำงานร่วมกับกรมการปกครองนะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานอ องค์กรท้องถิ่น
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่มีการการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เราได้ดำเนินการอบรมหน่วยงานที่ถือข้อมูลเป็นจำนวนมากเลย
อืม
ของรัฐนี่ประมาณแปดสิบห้าหน่วยงาน
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเราได้ดำเนินการให้ความรู้แล้วก็สอนวิธีเทคนิคในการ
อืมอืม
คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้วแล้วก็มีการตรวจสอบระบบไปแล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืมที่ผ่านมาหมายถึงว่าจับได้นี่คือจับคนแฮกหรือจับคนวงในเอาข้อมูลไปขายอ๋อที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องประกันก็เคยจับได้อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะค่ะคนวง
เรื่องประกันนี้จับได้แล้วภายหลังจับได้อีกสามกรณีนะครับอีกสามเคสเรื่องการขายข้อมูล
คือคนในบริษัทประกันนี่แหละถูกไหมฮะ
นะครับ ครับคนในบริษัทประกันอันนี้จับแล้วก็ส่งดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับ
อืมอืมอืม เพราะฉะนั้นก็คนในเนี่ย มีตัวอย่างไหมบางทีที่เราสามารถจะรู้เฮ้ยข้อมูลรั่วแจ้งไปที่หน่วยงานป้องกันด่วนมีไหมฮะ
มีครับเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Eagle Eye
อืม
ซึ่งตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกระทรวงยุติธรรมนะติดสถานีรถไฟฟ้าตรงข้ามกระทรวงตรงแจ้งวัฒนะเนี่ย
อืม ครับครับ
ถ้าหน่วยงานใดเนี่ย หรือบุคคลใดก็ตาม
อืม
ที่พบว่า ตนเองนี่อาจจะเข้าข่ายสงสัยว่าถูกแฮกข้อมูลเนี่ยท่านเข้ามาตรวจสอบได้เลยที่หน่วยงาน พี ดี พี ซี Eagle Eye นะครับตรงนี้ฮะ
อืม อืมเขาทำงานยังไงฮะหน่วยงานนี้
หน่วยงานนี้จะมีเจ้าหน้าที่ บริการตลอดนะครับ
อืม
ก็ท่านสงสัยท่านก็เข้ามาเลยหรือแจ้งความทางออนไลน์ก็ได้
อืม
ร้องทุกข์ทางออนไลน์ก็ได้
อืมอืม
เราจะมีบริการตรวจสอบข้อมูลให้นะครับอันนี้
อืม อืมอืม ครับครับอ่ะความจริงไว้มีโอกาสนัดรัฐมนตรีมาคุยเรื่องไอ้ call center นะตั้งแต่เปิดศูนย์ one stop service อะไรหนึ่งสี่สี่ศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ถ้า เอาขอไป หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เห็นว่าก็ก็สามารถสกัดกั้นได้เร็วขึ้นระงับยับยั้งเรื่องการโอนบัญชีม้าได้เร็ว
ครับ
ค่ะ
ขึ้นถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับเราสามารถระงับบัญชีม้าเนี่ยได้ภายในสิบห้านาที
อืม
นะครับภายในสิบห้านาทีครับ
อืม อืมอืมอืมมีโอกาสมาคุยกันอยากจะรู้ระบบจะทำให้คนเข้าใจว่า มันสามารถจะอย่างน้อยเมื่อก่อนต้องไปแจ้งความเอาใบแจ้งความมาต่อไปนี้ถือว่ารับไปก่อนเลยเพราะมีพรกออกมารองรับแล้วสงสัยผู้ระงับทันทีแล้วก็หยุดเงินเอาไว้ได้ได้เงินเยอะไหมฮะได้เงินระงับทันเนี่ยท่านรัฐมนตรี
ครับครับ เงินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่เราได้ทำงานตั้งแต่เปิดศูนย์มาเนี่ยมันมีทั้งทันทั้งไม่ทันนะ
อืม
ต้องต้องยอมรับว่าส่วนมากส่วนมากเราระงับได้ยังยัง ยังเปอร์เซ็นต์ยังไม่เยอะนะครับประมาณ
อืม
อืม
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเงินเนี่ย
อืม
มันไปเร็วมากนะครับมันไปเร็วมากเรียกว่าบางทีไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีนี่ไปแล้ว
ใช่ครับ ฮะ
ก่อนที่ก่อนที่ผู้เสียหายจะโทรมาแจ้งเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนี่อยากเรียนว่าเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืม
ท่านต้องรีบโทรแจ้งเลย
อืม
นะครับ
อืม หนึ่งสี่สี่หนึ่ง คือท่านตรี
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามิจฉาชีพมันทำเนี่ย พอพอมันโอนจากบัญชีเราไปบัญชีม้าหนึ่งมันไปบัญชีม้าสองบัญชีม้าสามเราดักบัญชีม้าหนึ่งมันไม่ทันแล้วนะ
ใช่บางทีมันมีมันตั้งโปรแกรมโอนเลยครับอัตโนมัติ
อืมอืมอ่ะ
บางทีไม่ทันเนี่ยครับครับ
ครับอ่ะมีโอกาสมาคุยกันจะสะดวกกว่านี้ขอบคุณน้ำตีฮะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะคุณประเสริฐ จันทรรวงทอง
ค่ะ
คือพี่อยากจะคุยเรื่องไอ้ระบบหนึ่งสี่สี่หนึ่งเหมือนกัน
อืม
แต่นี่มันจะไม่สะดวกต้องมาเห็นภาพกว่านี้แต่อย่างที่บอกไปตกลงวันนี้เลย
วันนี้ค่ะที่จะมีการประชุมกัน
หาสาเหตุเลย
ว่ามันรั่วทางไหน ที่แน่ๆเนี่ยแฮ็กเนี่ย
นี่บอกรู้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งเพียงแต่เราไม่รู้
ค่ะ
ดีอีรู้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภา
แล้วก็ได้แจ้งกรมกิจการผู้สูงอายุให้ตรวจสอบ ซึ่งก็ยืนยันว่ามีข้อมูลหลุดไปจริง แต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้พบว่าเป็นลักษณะของการถูกแฮ็ก
อ่า
ดังนั้นวันนี้ก็เลยต้องประชุมเพื่อที่จะตรวจสอบว่าแล้วตกลงมันรั่วไหลออกไปทางไหน
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวบ่ายวันนี้รู้ใช่ไหมน้องไบร์ท
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าท่านบอกค่ะ
อ่าไม่รู้คุณเท้งนั่งรถไปขับรถเองหรือเปล่า ได้ฟังหรือเปล่าเพราะคุณประเสริฐรัฐมนตรีดีอีบอกทำแล้ว
Cloud First Policy อะค่ะ
เรื่องความปลอดภัยที่ก็ทำนายกให้นโยบายแล้ว
อ่า
สั่งให้ชะลอไอการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นผู้รับเหมามา
แล้วมาทำเป็นคลาวด์กลาง แล้วทุกคนมาใช้ร่วมกัน
อ่านี่ฟังตะกี้ฟังคุณประเสริฐว่าอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มันยังไงน้องไบร์ท
ก็คือคุณประเสริฐบอกว่ารัฐบาลมีนโยบาย Cloud First Policy อยู่แล้วท่านนายกได้ให้นโยบายไปแล้วแล้วก็เริ่มแล้วด้วย
อืม อืม
เป้าหมายก็คือจะเอาข้อมูลเนี่ยมาอยู่ในที่เดียวกันที่มันมีความปลอดภัย
อืม
เหมือนกับเป็นที่กลางที่เดียว
อืม
แล้วก็ทุกคนมาใช้ร่วมกัน
อืม อืม
ท่านนายกได้สั่งการเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างก็คือผู้รับเหมานั่นแหละให้ชะลอ
แต่ละหน่วยงานให้ชะลอก่อน
อ่า แล้วเดี๋ยวมาทำเป็นคลาวด์กลางเนี่ยค่ะ
อืม
อ่า ซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่คุณเท้งบอก
อืม
แต่คุณเท้งบอกว่าเดี๋ยวขอดูนโย อ่า งบประมาณปี หกแปดใช่ไหมคะ
ที่ตั้งเบื้องเบิกอ่ะ
อ่า ว่าดูทิศทางว่ามันจะไปในแนวนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม กลัวไหมครับ ไหน อะไรนี่ท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาผมบอกแล้วว่าจบเรื่องเล่าเช้านี้ต้องร้องเลย อ๋อคุณประเสริฐไม่ร้องเพลงเหรอ คือเสียงโทรศัพท์ผมสังเกตแล้วเอาไว้มานั่ง นี่เอ็งไปค้นได้เลย คุณประเสริฐนี่ร้องเพลงเล่นกีตาร์นะ
อาเหรอคะ
เห็นบุคลิกอาจจะดูแบบ อ่าเหมือน อ่าสวัสดีคนจีนวันตรุษจีนอ่ะ
อ๋อที่ท่านอัดคลิป
จริงๆมีคลิปเก่าที่แกอ่าวันนี้บรรยากาศสบายๆนะ อยากเจอ
ร้องเพลงและเล่นกีตาร์เนี่ยค่ะ
ร้องเพลงฝรั่งเล่นกีตาร์
โอ
น้อง้ไบร์ทไม่เคยเห็นเหรอ
ไบร์ทไม่เคยเห็นค่ะ
ฮะ
ทีมงานหาให้ดูหน่อยค่ะ
จริงเหรอ
จริงไบร์ทยังไม่เคยเห็นเลย
ฮะ
<chuckles>
ไหน อ้าวเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้ว ท่านผู้ชม โอ้โหนี่ความเห็นกันเบาสมควร
มีไหมนี่
นี่ ไม่ได้พูดเล่น นี่เหมือนจะแข่งขันกับพิธาอยู่เหมือนกัน
งานเลี้ยงขอบคุณสื่อนี่คะใช่ไหม ดี อี
ใช่
Thanks Press Party สองพันยี่สิบสี่
ใช่
นี่เพิ่งจัดเพิ่งวันที่ เก้า มกรานี่เองค่ะ
นี่เห็นไหม Yesterday The Beatles
โอ้ท่านไม่ต้องดูคอร์ดไม่ต้องดูเนื้อเลยนะคะ
ปกติอยู่บ้านเล่นเป็นประจำ
<chuckles>
เห็นไหม
ค่ะ
น้องไบรท์ เปิดไปสิตะกี้ถ้าเกิดจะให้ร้องเพลงนี้ทางโทรศัพท์มันจะแปลกนิดนึง นี่ จริงๆนี่เป็นงานเลี้ยงใช่ไหมปีใหม่
ใช่ค่ะ งานเลี้ยงปีใหม่สื่อขอบคุณสื่อ
น่าจะขอเพลง Wind of Change อ๋อไม่ใช่ผิดพรรค
อืม
อันเพลงนั้นพรรคอีกพรรคคือเขาร้อง
<chuckles>
อ้าว นี่บอกแล้ว ตะกี้จะแปลกไปสักนิดนึงอ่ะ
<chuckles>
ใช่ไหม